ใครเป็นโรคจิตเหมือนผมครับที่ชอบดูคลิปพวกกดสิวอะไรอย่างเงี้ยแบบ แคะขี้หู <laughs> ก่อนนอนเป็นวะผมก็เกิดคำถามสงสัยว่าทำไมคนเราแม่งชอบดูพวกคลิปกดสิวหรืออะไรที่มันขยะแขยงจนผมไปหาคำตอบมาเว้ยเขาบอกว่ามันจะมีคนอยู่2ประเภทประเภทแรกเลยคือเป็นผู้ป่วยที่เขาเป็นโรคที่แบบชอบแคะแกะเกาอะไรโดยไม่รู้ตัวหมอก็จะเอาคลิปอะไรพวกเนี้ยมาให้เขาดูเพื่อเป็นการบำบัดไปกับอีกส่วนหนึ่งก็คือคนทั่วไปที่ชอบดูเขาบอกว่าจริงๆแล้วสมองของคนเราอ่ะมันจะไวต่ออะไรที่แบบดูน่ากลัวดูน่าขยะแขยงแต่ทีเนี้ยสื่อในปัจจุบันอ่ะเขาเอาพวกสิ่งขยะแขยงอ่ะมาอยู่ในหนังบ้างหนังผีบ้างจนเหมือนกับคนเรามันเคยชินกับสิ่งนี้แล้วพอมันเป็นสิ่งที่ประสาทสมองเรามันรับรู้ได้ไวอ่ะแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเราเราเลยมีความอยากรู้อยากเห็นเว้ยการกดสิวดูแล้วมันได้ลุ้นได้ฟินและคือไม่ได้เป็นคนที่ชอบดูแค่คลิปกดสิวนะคือตัวเองมีปัญหาสิวด้วยเว้ยก็เลยแบบมารักษาสิวมาทำหน้าฉีดโบท็อกซ์ฉีด fat ทำฟิลเลอร์ก็เลยนึกไอเดียขึ้นได้เกี่ยวกับคลินิกเสริมความงามเว้ยว่ามันจะมีกลุ่มคนบางประเภทที่แบบมีปัญหาแต่ว่าไม่กล้าเข้าคลินิกวันนี้พอมาเจอหมอที่เราแบบรู้สึกสบายใจที่คุยกับเขาเพราะเราเคยทำคลิปกับเขามาใช่ป่ะเลยอยากแบบลองมานั่งคุยดีว่าทำไมคนถึงไม่กล้าเข้าคลินิกกันคือเขามีอะไรในใจหรือมีปัญหาอะไรที่สงสัยเกี่ยวกับคลินิกเสริมความงามเดี๋ยววันเนี้ยเราจะมาหาคำตอบกันเว้ยทุกคน ฮัลโหล test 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 ปกติคลินิกเสริมความงามอะทั่วบ้านทั่วเมืองอะมันมีเป็นร้อยเป็นพันสาขา
อืม
ทีนี้เวลาเราทำคอนเทนต์อะถ้าทุกคนสังเกตเห็นอะเขาก็จะแบบสวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวฉีดโบท็อกซ์ครับทำ hifu ครับผลเป็นไงครับ before after จบแต่แบบเฮ้ยมันไม่มีอีกด้านหนึ่งที่เราจะได้รู้อะไรที่คนอื่นไม่เคยรู้เกี่ยวกับคลินิกเลยเหรออะไรเงี้ยยังไม่ได้เปิดคลิปเลยเนี่ยเหมือนคุยกัน <laughs> จริงๆอัดแล้วเนี่ย
เออนี่อัดแล้วเหรอ เฮ้ย
<laughs> เลี้ยวว่า
เออคือพี่ไม่ได้สังเกตเลยเพราะมองแต่ที่บอมพูด ก็เลยไม่รู้ว่าอัดแล้ว
โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Storybomb นี่เพิ่งจะมาเปิดคลิป นี่คือหมอภาหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วล่ะ เพราะเราเคยทำคลิปกับเขามาคลิปนึง แล้วก็tie-in คลิปเขาไปในคลิปนึง เราอยากจะมาคุย insight บางอย่างที่แบบคนทั่วไปไม่เคยรู้อะ
พี่บอมครับผมขอฝากคำถามจากทางบ้านหน่อยว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมคลินิกต่างๆเนี่ยถึงได้ชอบแบบยัดเยียดขายคอร์สเข้ามาประชิดตัวเราแล้วก็แบบขายคอร์สอะไรเงี้ยเออเพราะอะไรไม่เข้าใจเลย
คือจริงๆต้องดูก่อนว่าคลินิกนั้นน่ะเป็นคลินิกรูปแบบไหนแต่คนไข้ก็ไม่รู้ไงประเด็นใช่ไหมล่ะเพราะว่าลูกค้าก็ไม่ได้แบบอยู่ในแวดวงนี้เขาก็จะไม่รู้หรอกว่าแต่ละคลินิกเป็นยังไงคลินิกที่คนไข้โดนเชียร์ขายก็จะเป็นคลินิกที่มีเซลล์ต้องทำค่าคอมเพื่อเงินเดือนเขาเองอะไรอย่างนี้หรือว่าคลินิกที่แบบหมอบิ้วเก่งๆเขาก็อาจจะเป็นพรสวรรค์ในการที่จะบิ้วเพื่อสร้างรายได้ให้เขาเองแต่พอคนไข้ไปเจออย่างนั้นเขาก็อาจจะรู้สึกแบบเสียความรู้สึกแหละ
เออ อ่า อืม มี perception ที่ไม่ดีนะ แล้วแบบกลายเป็นแบบเหมารวมไปเลย
ใช่ เหมารวมไปเลยทั้ง
แล้วแบบคลิ
ต
คำถามจากทางบ้านนะคะ ฝากพี่บอมไปถามคุณหมอให้หน่อย อยากรู้ว่าก่อนที่เราจะไปคลินิกเสริมความงามหรือว่าไปฉีดหน้าต่างๆเนี่ย เรามีวิธีดูความน่าเชื่อถือของคุณหมอยังไงได้บ้างคะ
คือลูกค้าส่วนใหญ่อะจะเป็นลูกค้าที่แบบปากต่อปากเนอะคือเพื่อนมามาตามเพื่อนสบายใจและเพื่อนมาทำสวยและ
อ่า มันมีไหมแบบว่าเราเดินเดินส่องมันมีเลขรหัสอะไรของแพทย์ใบประกอบใบ
อ๋อ
certificate แล้วเราเอาเลขนั้นไปเช็คในเว็บอย่างเงี้ยบางคนมันไม่มีแบบเพื่อนที่แนะนำอ่ะเอ๊ะมันอยากเข้าคลินิกแต่ลังเลลังเล
คืออย่างนี้คือด้วยความที่ว่าเป็นพวกคลินิกความงามเนอะถ้าใน search Google ตึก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 มันจะ search ได้ไม่หมดว่าคุณหมออะเฉพาะทางขนาดไหนเพราะว่าคลินิกความงามก็คือคุณหมอก็จะเป็นคุณหมอ aesthetic จะไม่สามารถ search ในแพทยสภาได้ครบว่าชำนาญในสาขานั้นไหมจะรู้แค่ว่าเขาจบหมอจริง
เออจริงๆเอาแล้วอย่างของตัวพี่พาเองอ่ะแบบพี่พาจบอะไรแล้วแบบมาต่ออะไรถึงจะได้มาเป็นหมออย่างทุกวันนี้ได้
เส้นทางใช่ไหมคือจบจากจุฬา เรียน 6 ปีที่จุฬานะคะแล้วก็ไปเรียนต่อเฉพาะทางของแบบธรรมศาสตร์อันนี้เรียน2
อ่า อ๋อ
ปีเขาเรียกว่า cosmetic dermatologist ก็คือเรียนเฉพาะทางเรื่องความงามเลยก็คือต้องบอกตรงๆว่าเรื่อง
อ่า
disease แบบเนื้องอกเนื้ออะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้ดูก็คือจะดูความงามโดยตรง
ความงามในที่หมายถึงเรื่องอะไรบ้างยกตัวอย่าง
ตั้งแต่ในแง่การปรับรูปหน้าหรือว่าในเรื่องของแบบปัญหาผิวความงามเช่นพวกกลุ่มเม็ดสีสิวก็ต้องดูด้วยเพราะมันก็เป็นความงามเนอะ
จริงๆจุดประสงค์เนี่ยผมต้องการแชร์ไปให้กับคนที่แม่งแบบรู้สึกว่าคลินิกแม่งไม่ได้สำคัญหรอกไม่กล้าเข้าคลินิกหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างการที่เราฉีดฟิลเลอร์ฉีดโบท็อกซ์ฉีด fat อะไรพวกเนี้ยหลายคนอาจจะรู้แล้วว่าผลลัพธ์จะออกเป็นยังไงใช่ป่ะแต่ผมอยากรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะไอการทำสิ่งพวกเนี้ยมันควรทำเพื่อป้องกันหรือว่าเป็นการทำเพื่อแก้ปัญหาอันไหนมันดีกว่ากันนะพี่
หนึ่งคือทำอะอย่างแรกเลยที่เน้นย้ำสุดๆกังวลอะไรพอรู้แล้วว่าเขากังวลอะไรแต่ละคนอะกังวลไม่เหมือนกันจริงๆบางคนไม่เคยกังวลเลยที่ตัวเองหน้าบานแค่อยากให้ผิวดีแต่บางคนอะอธิบายไม่ได้ว่ากังวลอะไรพี่ก็จะเป็นคนไกด์ให้
อืม
พี่บอมฝากถามหน่อยว่าครีมราคาเป็นหมื่นกับฟิลเลอร์ราคาเป็นหมื่นอันไหนคุ้มกว่ากันแบบคุ้มที่ลงทุนแล้วก็มันต่างกันยังไง
ถ้าหน้าเต็มอยู่แล้วแล้วอยากแค่แบบบำรุงถ้า budget ถึงจะไปซื้อครีมเป็นหมื่นก็ได้แต่ว่าถ้าหน้ามีปัญหาจริงๆมีร่องลึกใช้ครีมมาแล้วก็ไม่เห็นผลหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มาลงกับคลินิกเถอะจะรู้สึกว่าแบบมันคุ้มค่ามากแต่มันจะมี
อืม
downtime นิดนึงเช่นช้ำหรือว่าบวมนิดหน่อยแต่ละคนแบบไม่เหมือนกันแต่ว่าระยะเวลาในเรื่องความยั่งยืนอะยั่งยืนกว่า
พูดถึงเรื่องนี้อยากจะต่อยอดเลย ผมเคยไปเห็นคอนเทนต์ในเพจ Facebook อ่ะเขาเอาแฝดสองคนมาเทียบกันนะพี่แฝด
อันนั้นแบบ
A แฝด B แล้วแบบ
เห็นมา
มันจะมีแฝด B ที่แบบฉีดฟิลเลอร์มา10กว่าปีอ่ะ
เยอะมาก โบท็อกโบท็อก
เอ้ยไม่ใช่โบท็อกบางคนมันมีความเชื่อว่าโบท็อกมันคือสารพิษอะไรบางอย่างที่ไปทำให้กล้ามเนื้อมันเป็นอัมพาตและฉีดเป็น10ปีมันในทางการแพทย์มันมีคำอธิบายเรื่องนี้ไหมว่ามันดีหรือไม่ดีกับร่างกายยังไง
จริงๆโบท็อกอะถ้าเลือกของแท้ ของปลอดภัย ใช้หมอดีฉีด ปริมาณ unit ที่ฉีดเหมาะสมยังไงก็มีผลดี แล้วก็การฉีดเนอะมันก็เป็นตัวช่วยชะลอวัยได้ เพราะว่าแบบพี่ฉีดเองจริงๆ พี่รู้พี่ฉีดตั้งแต่อายุ 25 ยันปัจจุบัน พี่ก็รู้เลยว่าพี่จะเป็นคนที่มีปัญหาตีนกามาตั้งแต่เด็กๆ พอเรามั่นใจในตัวเองเราก็จะรู้สึกว่าเรามีความสุขขึ้น
มันก็สรุปได้ว่าแบบจริงๆฉีดตั้งแต่เนิ่น
ดีกว่า ไปแล้วใช่ไหม
ๆจะกลับแล้วเหรอ
คุณเปรี้ยวไม่ได้ทำประวัติ
เปรี้ยวมีประวัติอยู่แล้ว
พี่ประวัติอยู่แล้ว โอเค ชื่อเปรม
ได้
เนี่ยแหละเวลางานเนอะก็จะมีคนแบบทักมาหาอยู่ดี
นี่คือแบบ feeling บรรยากาศคลินิกจริงๆ
ทุกคนรู้ไหมตอนนี้กี่โมง
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม ก็จะบอกว่าในช่วง 7 ปีที่ผ่านมาพี่ทำงาน 7 วันต่อสัปดาห์ เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด เพื่อที่ว่าจะได้เจอเคสที่หลากหลายที่สุด
มันดูเหนื่อยมากนะอาชีพเนี่ย
คือพี่มีความสุขเว้ย คือสมมุติว่าถ้าพี่ไปเป็นหมอในโรงพยาบาลพี่ไม่มีความสุขแต่ว่า
เพราะว่าแบบ
มันไม่ใช่งานที่พี่ชอบไง บางคนเขามีความสุขในการผ่าตัด มีความสุขในการที่จะแบบเล่าคนไข้
เออเออเออ
แต่พี่มีความสุขในเรื่องที่แบบเห็นคนไข้แบบสวยขึ้นหล่อขึ้น
นี่เป็นเหตุผลส่วนใหญ่ของคนที่เป็นหมอด้านนี้ไหมพี่
บางคนก็ทำเพราะเงิน
บอมลองฝากไปถามหมอหน่อยดิว่าระหว่างเราจ้างคนมาฉีดโบท็อกซ์เองกับไปฉีดกับหมอที่คลินิกอ่ะมันต่างกันยังไง
มันแตกต่างยังไงพี่
ก็คุกกี้เสี่ยงทายเนอะ โบท็อกมันควรจะเป็นสารควบคุมอุณหภูมิไง ถ้าไปหิ้วฉีดตามบ้านเราก็ไม่รู้ว่ามันควบคุมอุณหภูมิได้ดีขนาดไหน ก็ต้องดูความน่าเชื่อถือของผู้ให้บริการแหละ แต่ว่าถ้าเราให้ผู้เชี่ยวชาญดูแลในที่ที่เป็นสถานที่ประกอบวิชาชีพจริงๆอ่ะ มันก็ปลอดภัยกว่า สบายใจกว่า
เออ สมมติว่าคนที่ดูคลิปเนี้ยอยู่แล้วแบบเป็นคนที่สงสัยอะไรที่เกี่ยวกับคลินิกหรือแบบมีความเข้าใจอะไรที่แบบไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับคลินิกเสริมความงามหรืออะไรลองคอมเมนต์ดูนะเผื่อแบบ
อยากรู้เหมือนกัน
เผื่อหมอจะได้มาตอบ
ตอบไลน์พี่ก็นั่งตอบเอง บางทีก็ตอบไวตอบช้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย คลินิกที่ถูกแต่ว่าถ้าราคาสมเหตุสมผลหมอเป็นหมอจริง ดูแลเองจริงก็เข้าได้ แต่ว่า Baby Face ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่พี่ตั้งใจทำมากๆ หมออยากได้อะไรจากคนไข้ก็คือการ Open Mind ก็คือเปิดใจ เฮ้ยอยากดูดีแต่แบบงบจำกัดก็ไม่เป็นไร ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ต้องรู้สึกกังวลหรือเขินเลย
อืม
เราบอกได้เลยนะว่าแบบ budget เราเท่าไหร่ตัวพี่หรือว่าตัวพนักงานอ่ะจะเป็นตัวช่วยไกด์ให้ว่าด้วย
อืม
budget เท่าเนี้ยทำอะไรถึงจะแบบแม่งคุ้มที่สุด ดูแลฉีดหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบ
อืม
one time จบในครั้งเดียวมันคือการดูแลระยะยาวเนี่ยฉีดริ้วรอยแล้วมันก็ยังแบบ
อืม
ตึงฉีดตั้งแต่25
นี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้หวังว่าคนที่ได้ดูที่แบบว่าไม่เคยกล้าเข้าคลินิกหรือคนที่กล้าเข้าคลินิกอยู่แล้วจะได้เข้าใจมากขึ้นแล้วก็กล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองให้สวยขึ้นมีกำลังทรัพย์เท่าไหร่ก็มาคุยกันนี่ผมบอกเลยที่นี่ปรึกษาฟรีนะมาได้เลย
เฮ้ยสมัยพี่ตอนเด็กๆพี่เก็บเงินอั่งเปาทำหน้า
จริงเหรอ
เออ แล้วสมัยก่อนคลินิกแม่งมีแต่แบบคลินิกมีเซลล์อะไม่มีคลินิกแบบไม่มีเซลล์
อ๋อ
เออพี่ก็จ่ายแบบโห
ผ่านจุดนั้นมาก่อน
20,000เพื่อโบท็อกซ์พี่เลยแบบเข้าใจคนไข้มากๆแล้วแบบการเห็นผลแม่งซีเรียสมากสำหรับที่นี่
อ่า
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเงินที่จ่ายไปมันก็มีมูลค่าสำหรับเขา
เคยผ่านจุดนั้นมาแล้วเข้าใจนะ
ผ่านมาหมดแล้วจริง
แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ๆบาย